ผลงานชิ้นนี้เป็นเรื่องการแต่งไม่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลจริงนะครับ <laughs> โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่าชีวิตอันโหดร้ายของเธอนั่นเองนะครับหรือเกมที่ผมเคยเล่นก่อนหน้านี้นั่นเองที่ได้รับการแปลไทยจากคุณชักวูนั่นเองที่ซ้ายบนได้เลยนั่นเองเห็นไหม U O U นั่นเองนะแปลไทยนั่นเองเป็นคนชัก วูแต่ตรงข้ามวูก็ว้าวแต่แหละครับผมประมาณนั้นนะแต่พูดไม่ได้นั่นเองนะครับซึ่งเขาได้ทำการแปลเกมนี้เป็นภาษาไทยแบบ Google Translate นั่นเองนะครับผมก็สนใจก็สามารถลองโหลดดูได้นั่นเองนะครับที่เว็บของเขาได้เลยนั่นเองเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้และการที่ Twitter ของผมไม่ก็ที่เอ่อ Twitter ไม่ก็ที่เอ่อใน Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่สามร้อย สิบเก้านั่นเองเลยครับผมก็สามารถไปดูได้นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้ผมจะไม่เล่นอะไรมากนะเพราะผมเคยเล่นไปแล้วนั่นเองนะครับใครที่ไม่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้เป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นเนี่ยในเรื่องข้างต้นแล้วก็บทการวิธีการเล่นเนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่ใต้ล่างคำอธิบายหรือว่าที่มุมขวาบนตรงนี้ได้ที่ขึ้นอยู่นั่นเองนะครับผมโอเคอันนี้ผมก็จะมาให้ดูระบบคร่าวๆของตัวเกมที่เป็นภาษาไทยที่เขาแปลมาแล้วกันนั่นเองนะครับ เห็นไหมก็จะมีตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่แรกเรื่องเงินทานต่อตัวเลือกแล้วก็โหมดความทรงจำความสัมผัสอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมลองไปตรง เล่นต่อแล้วกันเนาะนะเขาจะมี save ให้ตลอดนะสำหรับคุณเอ่อกวิตี้ดอนนั่นเองนะที่เขาแปลมาก็จะมีอันนี้สามวันสองวันก็อันนี้แล้วกันนั่นเองนะครับ โอ้เผลอกดเร่งไป <laughs> เพิ่งหยุดก่อนนะครับผมโอเคตรงนี้นะครับก็โอ๊ยอย่าเพิ่งมันหยุดเวลาไม่ได้เวลามันถอยหลังอยู่โอเคนี่ก็มีให้ถอดเสื้อถอดกระโปรงแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งได้นั่นเองนะครับเปลี่ยนตำแหน่งก็ด้านหลังอันนี้เนี่ยผมประมาณนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วก็เนื้อหาก็ติดเนื้อหาสำหรับ สิบแปดบวกด้วยเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนั้นก็เลยทำให้อาจจะมีหลายคนที่ดูคลิปวิดีโอนั้นไม่ได้นั่นเองนะครับก็ไม่เป็นไรคลิปนี้ผมจะพยายามให้มันไม่ติดเรทมากแล้วกันนั่นเองนะครับโอเคประกาศในเร็วนี้ซากิจิซาสกิทางออกอยู่ทางขวามือนะครับ เออฉันต้องลงแล้วล่ะ นะครับเธอบอกว่าฉันด้วยกระเสียงกระซิบก่อนที่ฉันจะรู้ตัวรถไฟก็อยู่ใกล้สถานที่ที่เธอกำลังจะลงแล้วนั่นเองนะครับฉันหยุดแล้วก็หยุดแตะต้องตัวเธอแล้วก็ปล่อยเธอไปนั่นเองนะครับ โอเคก็ลงด้วยสภาพปกตินั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งเกมนี้วิธีการเล่นนะครับท่านผู้ชมต้องเล่นบนผ่านโปรแกรม JoyPlay นั่นเองนะครับใครไม่เคยเล่น JoyPlay ก็ต้องโหลดโปรแกรม JoyPlay มานะครับโหลดเกม JoyPlay แล้วก็เอ่อ Engine ของ JoyPlay นั่นเองนะครับแล้วก็โหลดโปรแกรม Skyer เพื่อเป็นการแตกไฟล์นั่นเองนะครับวิธีการโหลดวิธีการติดตั้งของ JoyPlay เนี่ยผมจะมีคลิปสอนอยู่ใต้ล่างคำอธิบายคลิปเหมือนกันก็ให้ไปดูได้นั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นวิธีคลิปที่แบบเก่าแล้วเนาะซึ่งมันต้องไปโหลดแอปเอ่อ Google Play Store เนาะแต่จริงๆเราไม่ต้องโหลด Google Play Store นะครับให้ไปที่ Discord ของผมไม่ก็ที่เอ่อ Twitter ผมจะแปะลิงก์มาให้อยู่เป็นเว็บของผู้พัฒนาเกมเออผู้พัฒนา JoyPlay นี่เองนะครับก็จะเป็นเว็บล่าสุดของเขาให้โหลดของผ่านเว็บของเขานั่นเองนะครับแล้วจะได้เป็นเวอร์ชันล่าสุดไม่มีปัญหาไม่เกิด error อะไรขึ้นนั่นเองนะครับใครที่ขึ้น error หรือไปโหลดใน Play Store เนี่ยก็จะเกิด error ขึ้นเพราะว่าเป็นเวอร์ชันเก่าแล้วนะครับหรืออาจจะไม่มีให้โหลดแล้วมั้งตอนนี้นั่นเองนะครับให้นำให้ไปโหลดใน Twitter ของผมหรือที่ Discord ผมจะแปะพร้อมกับตัวเกมเลยนั่นเองนะครับประมาณนี้แต่วิธีการโหลดและวิธีการใส่เกมอะไรก็เหมือนกับในคลิปวิดีโอนั้นเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ ถ้าทำครบทุกอย่างเนี่ยก็จะได้แบบว่ามาเล่นเกมแบบนี้เลยนั่นเองนะครับได้เป็นภาษาไทยอาจจะลำบากนิดนึงนะที่ต้องโหลดนะครับแต่ว่าในช่องผมจะมีเกมจอยเพลงเงี้ยออกมาเยอะแนะนำให้โหลดมันดีกว่านั่นเองนะครับผม โอเคนี่ก็ไลน์นะคุณอยากเล่นไลฟ์กับวิดีโอจังไหมนะครับคุยหัวข้ออะไรดีก็แชทงานอดิเรกนะครับแล้วก็เรื่องหัวข้อเฮดได้นั่นเองนะครับก็คุยเรื่องลามกหัวข้อจะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ วันนี้อัพสถานะนะก็อัพได้นั่นเองนะครับค่าตัวนี้แต้มไม่มีเลยนะครับก็อัพไม่ได้นะครับ โอเคก็นอนแล้วกันเฮ้ยนอนจะนอนเฟ้ย อ่ะเรื่องร่างเออนะครับผมนอนนะครับซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมแนวเออรักหลับบนรถไฟนั่นเองนะครับแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กับนางกับเราไปเรื่อยๆจนถึงขั้นเออไป service ไปออกเดทด้วยกันไปสระว่ายน้ำด้วยกันแล้วก็แบบว่าถึงขั้นแต่งงานกันได้ด้วยนั่นเองนะครับจะมีฉากแต่งงานของเกมนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็สามารถแต่งงานกันได้ด้วยสำหรับเกมนี้ไม่ได้แบบมีแค่อะไรบนรถไฟแล้วก็จบนะครับอันนี้มีเนื้อเรื่องของตัวเกมด้วยนั่นเองนะครับที่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ของนางไปถึงขั้นสูงสุดได้เลยนั่นเองนะครับ โอเคเธอทำงานอดิเรกครอบครัวธรรมดาสามารถมีอะไรกับเธอได้ด้วยเหมือนกันเช่นกันนะครับผมโอเคก็หยุดแล้วกันประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนตัว save แล้วก็สามารถ save ที่ตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับแล้วก็กดบันทึกได้นั่นเองนะครับ นี่ปึ๊บแล้วก็บันทึกได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็โหลด save มาได้เช่นกันนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับตัวเกมนั่นเองนะครับส่วนเรื่องยังไงเป็นยังไงต่อท่านผู้ชมลองเอาไปเล่นดูแล้วกันนั่นเองนะครับใครมี save แจกแจกก็สามารถใครมีคำถามเกี่ยวกับเกมนี้เนาะก็สามารถไปพูดคุยได้ที่ในกลุ่มเอ่อเฟซบุ๊กของผมได้ผมสมัครผมสร้างกลุ่มใหม่แล้วใครที่ไม่รู้นั่นเองนะครับถ้าหากว่ากลุ่มหายไปไหนก็คือสร้างกลุ่มใหม่ไปแล้วนั่นเองนะครับลิงก์อยู่ที่หน้าช่องของผมเลยนั่นเองสามารถไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ในกลุ่มนั้นเองนะครับผมประมาณนี้นั่นเองนะครับใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้หรือเกมไหนหรือว่าข้อสงสัยอะไรหรืออยากจะแจกเกมอะไรหรือก็ยังมีคำถามอะไรต่างๆก็สามารถไปพูดคุยกันได้ในกลุ่มนั้นนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนั่นเอง โอเคนี่ช่วงของอัพสถานะใช่ไหมความเชี่ยวชาญเงียบการให้กำลังใจโชคลาภนะครับเอ่อความคล่องตัวความแน่แน่เอาเป็นความคล่องตัวแล้วกันนะครับ แล้วก็โอ้อัพโอ้มันเสียสี่แต้มในการอัพครั้งหนึ่งเหรอโอเคได้แค่อันเดียวนะครับ โอเคนั่นก็มานี่แล้วก็นอนเหมือนเดิมนะครับโอเคตัวเกมจะเป็นไงต่อใครอยากลองเล่นก็ลองโหลดดูได้แล้วกันนั่นเองในใต้ล่างคำอธิบายเลยเนาะนะครับผมเออใน Discord ผมก็คือ Twitter เนาะนี่ครับโอเคสำหรับเกมก็วันนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมไปอุดหนุน เออเกมเออผู้พัฒนาเกมด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นกำลังซับก็อย่าลืมไปอุดหนุนผู้พัฒนาเกมด้วยนั่นเองนะเขาทำเกมดีๆแบบนี้จะได้มีเกมมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมไป เออให้กำลังใจคุณอากาวิตี้ดอนหรือว่าที่ชักวูได้เลยนะครับที่เขาแปลเกมอันนี้ออกมานั่นเองนะสามารถให้กำลังใจเขาได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะนี่ครับผมโอเคขอบคุณมากที่เขาแปลเกมนี้ออกมานั่นเองนะครับทำให้เราได้มีภาษาไทยอย่างนี้ออกมาให้ได้เล่นกันนั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับเกมก็วันนี้แล้วกันนั่นเองนะครับเรื่องจะเป็นยังไงต่อก็ท่านผู้ชมลองเอาไปเล่นดูได้แล้วกันนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับเกมวันนี้แหละนะครับผมขอจบด้วยฉากงามๆสักฉากหนึ่งแล้วกันนั่นเองนะครับก็เป็นฉากนี้แล้วกันนั่นเองนะครับ อ่ะนะครับผมโอเคใครอยากไปดูต่อก็ลองโหลดได้แล้วกันสำหรับเกมนี้ก็วันนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้ท่านผู้ชมที่ชอบกันนะครับไปแล้วบ๊ายบาย
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยไม่ตากับใครก็ลุยเข้าไป เพราะฉันได้เรียนรู้ สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป